ขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบสาม นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางตรังเข้าสถานีศาลายาในชานชาลาที่สองครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีศาลายาก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
ส่วนรถขบวน ด่วนอ่ารถ นำเที่ยวการสองนะครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
ผมจะนำเที่ยวบริการหนึ่งสองออกจากสถานีศาลายาไปยังส่งผู้โดยสารที่สถานีบางบำรุงเป็นสถานีถัดไปครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีศาลายา ก่อนจะลงจากขบวน
นครปฐมและสถานีไทย
เสียงหวีดแปลกๆ <laughs> มันออกดูทุ้มแหลมๆไงไม่รู้ ขบวนรถด่วน แปดสาม นะครับ วันนี้ได้ คิว เอฟ วาย ห้าสอง ห้าศูนย์ นะครับคันสุดท้ายของรุ่นนะทำขบวน ทำเบนแรกครับ ท่านโดยสารที่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ